เอกสหกรุ๊ปสวัสดีค่ะ เจอกับเตยอีกแล้วนะคะ และตอนนี้ค่ะเตยก็อยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมากับบูธกิจกรรมจากทางนิสสันเอกสหกรุ๊ปนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมีกิจกรรมพิเศษอะไรบ้าง แล้วก็จะมีรถรุ่นใดให้คุณได้ชมกันบ้าง ไปดูกันเลย นิสสันเทอร่าปลอดภัยทุกเส้นทางด้วยนิสสัน Intelligent Mobility นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่งเร็วแรงด้วยเครื่องยนต์ 2.3 นิสสันอเมร่า 1.0 เทอร์โบ ประหยัดน้ำมัน นิสสันคิก e-Power รถไฟฟ้าที่ไม่ต้องชาร์จไฟ
I like it with you. I like it with you.
และนี่นะคะก็คือจุดลงทะเบียนของเราค่ะ ลูกค้าที่มาทดลองขับมา test drive กับเราภายในงานวันนี้นะคะ ก็จะได้รับของสัมมนาคุณเยอะแยะมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด เสื้อแจ็คเก็ต หมอนรองคอ ตุ๊กตาจากนิสสัน และของรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย
And then get busy getting back into the thick of it, yeah.
และสำหรับท่านใดนะคะที่มีแผนอยากจะออกรถเร็วๆนี้นะคะ อยากจะทดลองขับมาเจอกันได้ที่งานขายทุกคันดันทุกเคสนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 มีนาคมนะคะ แล้วพบกับพวกเราครอบครัวนิสสันเอกสหกรุ๊ปได้ที่หน้าที่ว่าการอำเภอปากช่อง แล้วเจอกันนะคะ